كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله.
الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah. บรรดาการสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือน มากไปกว่านั้น ในเสี้ยววินาที ในนาที ในชั่วโมง ในวัน ในคืน ในสัปดาห์ ในเดือน อันมีความจำเริญ มีบารอกะห์ มีสิริมงคล ที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกให้กับพวกเราทั้งหลาย เพื่อเข้าสนามของการฝึกฝน เข้าสนามของการเรียนรู้ เข้าสนามของการขัดเกลา ขัดเกลาแรกคือขัดเกลาจิตใจ ขัดเกลา ที่สอง ขัดเกลา เรื่องกิริยาวาจา ขัดเกลาที่สามคือชำระล้างที่สามคือชำระล้าง ร่างกาย สายตา การกระทำ และเรากำลัง จะเข้าไปสู่ อีกภารกิจหนึ่งในไม่ช้านี้ คือการ ซักฟอก ทรัพย์สิน ด้วยการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ เพื่อที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานความจำเริญในทรัพย์สิน ในอาชีพการงานของเรา ทุกคนที่มีลมหายใจ ในวันหนึ่งวันใดของเดือนรอมฎอน ทุกคนที่มีลมหายใจ ที่เกิดมาบนโลกนี้ มีลมหายใจ ถือว่าต้องจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ เป็นของที่คู่กับชีวิต และก็ชี้ให้เห็นว่า มุสลิมทุกคนจะต้องมีส่วนร่วม กับสังคม เป็นส่วนหนึ่งของสังคม เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยจรรโลง ทำนุบำรุงสังคม เป็นส่วนหนึ่งซะกาตฟิตเราะห์เป็นส่วนหนึ่งที่จะ แบ่งสรรปันส่วนไปสู่คนยาก คนจน อัลฮัมดุลิลละห์ ผ่าน คำสอนแล้วก็บทเรียนต่างๆเหล่านี้ทำให้เรามีความเชื่อมั่นว่า อัลอิสลามเป็นศาสนาที่สูงส่ง เป็นศาสนาที่ ดีที่สุด สำหรับชีวิตของเราสำหรับชีวิตของมนุษยชาติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ที่จะยกระดับของพวกเราทุกคน พระองค์จึงทรงทดสอบให้บทเรียนครั้งแล้วครั้งเล่าให้บทเรียนด้วยการละหมาด ให้บทเรียนในเรื่องของซะกาต ให้บทเรียนในเรื่องของอัศยามหรือการถือศีลอดนี้ให้บทเรียนในเรื่องฮัจญ์ และให้บทเรียนอื่นๆครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อที่จะไม่ให้มุสลิมนั้นตกต่ำมาว่าเราปล่อยชีวิตของเราให้ปล่อยปละละเลยโดยไม่ละหมาดโดยไม่ชำระล้างร่างกายโดยไม่อาบน้ำละหมาด แน่นอนที่สุดว่า ร่างกายของเราจะหมักหมมอยู่ในความ ในบางครั้งในความชั่วในความสกปรก มาดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่บัญญัติเรื่องของซะกา ทรัพย์สินของเราก็จะปะปนหรือการได้มาอะไรต่างๆโดยไม่คำนึง ทำให้ เรื่องของทรัพย์สินของเราไม่สะอาด ไม่งอกเงยไปในทางที่ดี ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่กำหนดเรื่องของการถือศีลอดก็แน่นอนที่สุดว่าเราไม่มีโอกาสได้ซักฟอกไม่มีโอกาสได้ขัดเกลา ชีวิตจิตใจของเราไม่มีโอกาสได้ทบทวน ไม่มีโอกาสได้หยุดในเรื่องของการกินการดื่ม เพื่อที่จะ คิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่มีความสำคัญ เพื่อที่จะคิดถึงคนอื่นเพื่อที่จะคิดถึงการให้เหล่านี้เป็นต้น อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เดือนถือศีลอด เพื่อยกระดับฐานะของเรา สิ่งหนึ่ง ที่เป็นสัญลักษณ์ เป็นสิ่งที่เราพูดได้เต็มเปากเต็มปาก นะครับก็คือ รอมฎอนชะฮรุอัศบร รอมฎอนเป็นเดือนของการใช้ความอดทน ความอดทนความอดกลั้น เป็นสุดยอดของคุณธรรมอินนัลลอฮะมะอัศซาบิรีนเป็นคุณธรรมที่จะได้ฐานะที่สำคัญมะอียะตุลลอฮ์ก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอยู่กับบรรดาผู้ที่มีความอดทน ความอดทนนำไปสู่ความสำเร็จ ความอดทนนำไปสู่ความชัยชนะ ความอดทนสามารถที่จะเอาชนะความเจ็บปวดเอาชนะความยากจน ความอดทนสามารถที่จะเอาชนะความยากลำบาก ในการแสวงหาวิชาความรู้ ความอดทนสามารถที่จะเอาชนะความโกรธของคนอื่นได้ ความอดทนช่วยให้เรา บรรลุ ถึง ความดีอันมากมาย อิสลามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าอิสลามนิสฟัย อิสลามเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วน อิสลามแบ่งเป็นสองส่วน นิสฟุน นิสฟุฮุอัชชุกร ซีกหนึ่งคือซีกของการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชีวิตของเราเนี่ย นะครับซีกหนึ่งเราก็ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำความดีขอบคุณการตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการขอบคุณการบริจาคเป็นการขอบคุณ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ชีวิตอยู่ในการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนิสุลอาครอัศบรและอีกซีกหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งของอิสลามนี่ก็คือ การอดทนความอดทน อดทนแรกที่สุดก็คืออดทนบนความดี เป็นเรื่องใหญ่มากที่จะอดทนบนความดี น้อยคนที่จะอดทน เรามักจะเข้าใจว่าอดทน เวลาเพื่อนมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับเรา อดทนเวลาทุกข์ยากลำบากอดทนเวลาประสบกับปัญหาอุปสรรค เรามักจะเข้าใจว่าเรื่องของความอดทนนั้นคือต้องมีปัญหา แต่จริงๆแล้วความอดทนที่ยิ่งใหญ่มาก ก็คือว่าอดทนบนสภาพที่ไม่มีปัญหานั่นแหละครับอดทนบนการทำความดี อดทนในเรื่องของการละหมาด อดทนในเรื่องของนะครับในเรื่องของการถือศีลอดอดทนในการทำความดีอดทนในเรื่องของการแสวงหาวิชาความรู้รักษาความดีไว้โดยตลอดโดยสม่ำเสมอ โดยไม่ท้อถอย ไม่หมดสิ้นความอดทน ครับ บางครั้งความอดทนก็อัลซับรุอะลัลบะลา การอดทนกับการบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บททดสอบของความยากลำบากต่างๆกอดัรตักดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนด ที่เราไม่มีส่วนในการที่จะนะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ ในบางครั้งเราจะต้องอดทน ในบางครั้ง เราได้ใช้ความพยายามแต่ว่าเราก็ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการได้ นะครับเราต้องนึกถึงตักดีรของอัลลอฮ์การกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องมีความอดทน อดทนที่จะไม่ทำความชั่ว นะครับจะต้องอดทน ครับที่จะไม่ทำความชั่วซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยที่บุคคลจะต้องมีความอดทนเหล่านี้ บทเรียนอันมากมายที่เราได้รับจากเดือนรอมฎอน การถ้าเราเพียงแต่อดอาหารแล้วก็เรานอนตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเย็น ตื่นขึ้นมาละศีลอด คงไม่ยากลำบากเท่าไหร่หลับตาได้แต่หลับตาได้แต่หลับตาแต่เดือนรอมฎอนอิสลามสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างปกติ ใช้ชีวิตอย่างปกติในการทำงานในการทำมาหากินหรือในประวัติศาสตร์ต่อสู้ในสนามรบก็เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนและ ยิ่งไปกว่านั้นมุสลิมก็ได้รับชัยชนะ นะครับในช่วงของสงครามบาดัรก็ดีฟัตหุมักกะฮ์ก็ดีและก็อีกหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนเพื่อชี้เห็นว่ารอมฎอนไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความทำให้เกิดความอ่อนแอกับมุสลิมแม้ว่าร่างกายจะอ่อนแอแต่ว่า จิตใจ จะต้องมีความเข้มแข็ง รอมฎอนหรือการถือศีลอดสอนให้เราที่สร้างกุวะตุลอิรอดะห์ กุวะตุลอิรอดะห์ ความเข้มแข็งในความมุ่งมั่นความแข็งและมุ่งมั่นว่าเราจะต้องไปให้ถึงฝั่งว่าเราจะต้องไปให้ถึงตอนเย็น นะครับไม่มีความอ่อนแอ คนที่จะบรรลุเป้าหมายของชีวิตได้จะต้องมีอะไรครับกุวะตุลอิรอดะห์นะครับความประสงค์ของเขาเจตจำนงของเขามีความมุ่งมั่นมีความเข้มแข็ง ถ้าเราอ่อนล้าแค่ครึ่งวันเราก็ไม่ไปไม่ถึงเป้าหมาย นะครับและการถือศีลอดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สอนให้เราดีใจกับสองเรื่อง นะครับมุสลิมผู้ที่ถือศีลอดดีใจ นะครับฟัรฮะตานดีใจสองครั้ง มีความดีใจสองครั้งกับ คนถือศีลอดนั่นก็คือดีใจแรกก็คืออินดะอิฟตอริฮิตอนที่เขาได้ละศีลอด ได้ละศีลอดไม่ใช่ดีใจกับการกินครับการได้กินแต่มันเป็นการดีใจว่าเขาได้ทำสำเร็จ เขาได้ทำสำเร็จแล้วเขาได้บรรลุเป้าหมายแล้วเขาสามารถที่จะใช้ความอดทนแล้วเขาได้บรรลุเป้าหมายนะครับแล้วก็ดีใจกับการที่เขาได้เชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บ่อยครั้งที่เราไม่ดีใจได้ละหมาด ไม่ดีใจกับการได้อ่านอัลกุรอานไม่ดีใจกับการแสวงหาวิชาความรู้กลายเป็นภาระ การแสวงหาความรู้เป็นภาระการเรียนหนังสือเป็นภาระของเรา นะครับการละหมาดกลับกลายเป็นภาระการอาบน้ำละหมาดกลายเป็นความการอยู่ในระเบียบวินัยกลายเป็นความยุ่งยากเหล่านี้เราไม่เคยดีใจกับสิ่งที่เป็นความดี เรากลับไปดีใจกับการที่เราได้ปฏิบัติตามอารมณ์ ได้ แสดงมารยาทกิริยาที่ไม่ดี นะครับ ได้เอะอะโวยวายและดีใจว่าเราเป็นคนเก่งนี่เป็นการดีใจที่ผิดทางแต่อิสลามการถือศีลอดเนี่ยสอนให้เราดีใจว่าเมื่อเราได้ตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เชื่อฟัง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วให้เราดีใจ และอีกดีใจหนึ่งซึ่งเรายังไม่พบ จนกว่าเราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟัรฮะตุนอินดะลิกาอิร็อบบิฮิ นะครับก็คือความดีใจตอนที่เขาได้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลับไปพร้อมกับการงานที่เราเรียนเมื่อเช้ากลับไปพร้อมกับความดีกลับไปพร้อมกับการละหมาดกลับไปพร้อมกับการถือศีลอดกลับไปพร้อมกับการบริจาค กลับไปพร้อมกับการช่วยเหลือกลับไป อย่างน้อยที่สุดความดีของเรามากกว่าสิ่งที่ไม่ดี ตาชั่งแห่งความดีนั้นหนักกว่าตาชั่งในส่วนที่ไม่ดี ซึ่งเราจะได้ดีใจในวันนั้นก็ดีใจกับรางวัลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้ ดีใจกับนะครับเราก็พึงพอใจแล้วก็รอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอฎูอันเรานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอใจนะครับ กับการงานของเรากับการกระทำของเรากับการเชื่อฟังของเราและก็เราก็ดีใจ กับรางวัลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะต้องเรียนรู้ในศาสตร์ของการเรียนรู้คือเรียนนะครับเป็นบทเรียนที่ติดตัวเป็นบทเรียนที่คงทนเรียนรู้จากการถือศีลอดอิสลามนี่เป็นการละหมาดก็ดี นะครับการถือศีลอดก็ดีการจ่ายซะกาตก็ดีอิสลามเน้นสำคัญมากๆก็คือว่านะครับไม่ได้อยู่ในโลกของจินตนาการเรื่องบาปบุญคุณโทษเนี่ยไม่ได้อยู่ในโลกของจินตนาการแต่ให้เราได้สัมผัสเอง สัมผัสกับความหิวสัมผัสของการยืนละหมาดสัมผัสกับการอ่านกุรอานสัมผัสมีประสบการณ์จริงในชีวิตที่เป็นเรื่องที่สำคัญ คนที่อ่อนแอที่สุดก็คือว่า คนที่ไม่สามารถที่จะเก็บบทเรียนจากสิ่งที่เขาปฏิบัติได้ การถือศีลอดผ่านไปวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่ายิ่งแย่นิสัยยิ่งแย่ทุกอย่างยิ่งแย่ยิ่งอะไรต่างๆไม่ได้เคยเก็บบทเรียนเลยนี่เป็นคนที่อ่อนแอที่สุด ดังเช่นที่หะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าคนที่แย่มากรอกิบะอัน คนที่อัปยศที่สุดคนที่จันไรที่สุดเนี่ย คือคนที่รอมฎอนผ่านไปโดยที่เขาไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ยืนละหมาดทั้งกลางวันกลางคืนไม่ได้เรียนรู้จากการละหมาดว่าการละหมาดนี่ให้อะไร อดน้ำอดข้าวเนี่ยไม่ได้เรียนรู้ว่า เรากำลังเรียนบทเรียนอะไร นะครับรอแต่ได้เวลาแก้บวช ผ่านไปเกือบเดือนแล้ว20 กว่าวันแล้ว ยังไม่ได้บทเรียนนี่คือคนที่อ่อนแอที่สุด คนที่เข้มแข็งควรจะเรียนรู้ นะครับ คนต่างศาสนิก นะครับที่เข้ารับอิสลามเนี่ย เขาบอกมันยิ่งใหญ่มากกับการที่เขาได้เข้ารับอิสลาม นะครับมันเป็นสิ่งที่มหาศาลมากเป็นผลประโยชน์ที่มหาศาลมากว่านะครับเขากลับงงกับบรรดามุสลิมที่เป็นมุสลิมมาตั้งแต่กำเนิด โดยที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรไม่รู้จักคุณค่าอะไรในที่อิสลามได้ให้ นะครับ เราเห็นหลายคนทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ นักร้องดังๆในโลกที่เราเคยอ่านประวัติแคทสตีเวน นะครับเป็นมหาเศรษฐีเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีได้ทรัพย์สินมาจากการเล่นดนตรีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกใครก็รู้จัก แต่เมื่อเข้ารับอิสลามทุกสิ่งทุกอย่างคือ จบแค่นั้นดนตรีก็จบแค่นั้นหันเหชีวิตมาทำงานศาสนามาเผยแพร่อิสลามมาแต่งเพลงให้คนได้รับอิสลาม แล้วซุบฮานัลลอฮ์ นะครับซุบฮานัลลอฮ์ ที่เราเห็นอยู่หน้าจอทีวีทุกวันนี้ นะครับก็มีหลายคนที่เป็นมุสลิมใหม่เขากลับออกสตาร์ทช้ากว่าเรามากๆแต่ว่า เขาล้ำหน้าเราไปแล้ว เราเกิดมาพ่อแม่เป็นมุสลิม ปู่ย่าตายายเป็นมุสลิม ทวดเป็นมุสลิมวงตระกูลเป็นมุสลิมนับไม่ถูกว่าเริ่มเข้ารับอิสลามตั้งแต่เท่าไหร่ เพราะว่ามุสลิมหมด แต่นิสัยย่ำแย่แต่ว่าพฤติกรรมดูไม่ได้เลย เชื่ออย่างยิ่งลูกๆหลานๆที่รักทั้งหลายทำไมเราไม่คิดถึงสิ่งนี้ นะครับทำไมเราไม่คิดถึงคุณค่าของอิสลาม พ่อแม่ของเราไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเราได้เลย ในเรื่องของอิสลาม ปู่ย่าตายายของเรา นะไม่สามารถที่จะช่วยมีเคยเรียกวงศาคณาญาติมาบอกว่ายาอับบาสนะลา อุกนีอันกุมมินัลลอฮิชัยอายาฟาติมายาฟุลานยาฟุลานเรียกมาคนสามารถที่จะช่วยพวกท่านให้รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นะครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านะ เรา ซะรกัตฟาติมาละกะตะตุยะดะฮา การเกิดขึ้นมีคนที่ขโมยลักขโมย นะจาก มีคนลักขโมยแล้วเขาก็พยายามที่จะ หาคนไปวิ่งเต้นกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับที่คนทำปัจจุบันไปวิ่งเต้นหาคนใหญ่คนโตไปพูดเพื่อที่จะล้ม คดี เพื่อที่ไปพูดว่ายังไงไงก็ขออย่าให้ตัดมือ ข่าวไปถึงหูท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีเลยประกาศคำที่เป็นประกาศสิทธิ์ ที่คนที่ศึกษาอิสลาม ได้ยินและจดจำมาบอกว่า เลาซะรกัตฟาติมาละกะตะตุยะดะฮา หากฟาติมาลูกสาวของฉันขโมยฉันก็จะตัดมือของเขายังไม่ทันมานะยังไม่ทันมา ที่จะนะเพื่อที่จะ หาทางในการที่จะล้ม คดีนี้ท่านนบีก็ พูดไปซะก่อน เพื่อที่จะปรามว่าอย่ามาเลยกับมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับเรื่องของอิสลาม มากว่า พ่อแม่ของเราเป็นครูบาอาจารย์เป็นผอ.เป็นใครต่อใครเป็น นายอำเภอเป็นผู้ว่าเป็นอะไรก็ตามไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเราได้เลย อิสลามไม่ได้ดูตรงนั้นแต่ถ้าตระกูลดี เราทำดีอัลฮัมดุลิลลาห์ แต่ว่า อะลัยกุมอันฟุซะกุม เราจะต้องรับผิดชอบต่อตัวเราเอง อย่าคิดว่า เราทำตัวอย่างนี้เพราะเราเป็นลูกคนนั้นเป็นลูกคนนี้มีสตังค์ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยครับ ทรัพย์สินเรา เรากานะติดุนยา ถ้าหากว่าดุนยานี้มีน้ำหนัก นะจานะฮาบะอูดะ ท่านนบีได้พูดไว้บอกว่าถ้าหากว่าดุนยานี้มีน้ำหนักเท่ากับปีกยุงข้างเดียว ข้างหนึ่งของปีกของยุงนึกภาพจินตนาการปีกยุง ใครเคยเห็นปีกยุงไหมแทบจะมองไม่เห็นปีกถ้าดุนยานี้มันมีน้ำหนักเท่ากับปีกยุง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้คนที่ปฏิเสธอัลลอฮฺดื่มน้ำแม้แต่หยดเดียว ที่อัลลอฮฺให้ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ใครมั่งคั่งนะให้คนให้เยอะแยะมากมายเพราะในความหมายในดุนยาไม่มีความหมายไม่มีความหมาย ถ้าหากเราจะใช้อย่างเสียหายหาย อย่างไร้สาระ ไม่มีน้ำหนักอะไรเลย คิดว่าเราเก่งคิดว่าเราดี เพราะฉะนั้น จงสำนึกในสิ่งเหล่านี้ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิดหลายคนจะมีค่านิยม นะ ที่นะครับคิดว่าเรา นี่ดีเรานี่นะไม่แคร์ใคร ถ้าเป็นนักเรียนไม่แคร์ครูบาอาจารย์จะตักจะเตือนเขาจะอยู่ยังไงจะ อยู่ท่าไหนจะทำพฤติกรรมยังไงเราไม่สนใจ ครับ นั่นคือสิ่งที่จะบ่งบอกถึงความหายนะในชีวิตของเรา จงนั้นเพราะฉะนั้น ขอย้ำในวันนี้ว่าจงเก็บบทเรียน จงเรียนรู้จากชีวิตจงเรียนรู้จากการถือศีลอดจงเรียนรู้จากนะการศึกษาจงเรียนรู้เนี่ยคือมันติดนะ learn man คนที่เรียนได้รับการเรียนรู้ถ้าแค่เรียนอย่างเดียว ถ้าเรียนในคำว่าไม่รู้ไม่มีคำว่ารู้เนี่ยมันหมายถึงว่าเราอ่านเราเข้าใจผ่าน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 เรียนผ่านแต่ถ้าเรียนรู้คือมันติดในชีวิตของเรานี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด อามัลอิสลามทำไมถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บทเรียนเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เพื่อให้เกิดการเรียนรู้นั่นเองการละหมาด5 เวลา5 เวลาทุกๆวัน5 เวลาทุกๆวัน ซุบฮ์กลับมาอีกในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้กลับมาอีกวันต่อไปก็กลับมาอีกวนไปวนมาวนไปวนมาเช่นเดียวกับวัตถุอื่นเช่นเดียวกับรอมฎอนปีนี้มาปีหน้าก็จะมาอีกมาอีกมาฮัจญ์ก็คนมีความสามารถก็จะไปทำได้อีกเหล่านี้เป็นต้นซะกาตก็ต้องจ่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าการบริจาคก็ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อที่จะให้เกิดบทเรียน ที่คงทนในศัพท์ทางการศึกษาบทเรียนที่คงทน ติดตัวติดชีวิตไปแล้วก็จะเป็นร่องรอยที่จะไปปรากฏที่โรงเรียนในวันนี้ที่จะเป็นนูร ในวันกิยามะห์ ครับ เพราะฉะนั้น จงเห็นคุณค่าของสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดบัญญัติพวกองค์บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงสำรวมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงหัดใช้ความคิด หัดพิจารณาคิดเองอย่าให้การละหมาดก็ต้องมีคนบอกว่า ไปละหมาด จะให้ไปอาบน้ำละหมาดก็บอกว่าให้ไปอาบน้ำละหมาดได้แล้วจะให้เงียบเสียงก็ต้องบอกว่าเงียบเสียงสักที หรือต้องให้คนอื่นตวาด ทั้งที่หูของเราไม่ได้หนวก ครับอย่าเลยอย่าให้คนอื่นบอกว่าจงไปอ่านหนังสือไปทำการบ้านไปทำโน่นไปทำนี่อย่าส่งเสียงดังอย่าเล่นอย่าเอะอะทำไมครับ เราเป็น ลูกๆหลานๆที่เป็นวัยรุ่นเราโตแล้ว คิด นะครับคนที่คิดอะไรไม่เป็น นะครับ ที่คิดอะไรไม่เป็น ก็ได้แค่ทำพฤติกรรมซ้ำซาก เหมือนกับเดรัจฉาน ที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้มันกินหญ้ามันก็จะกินหญ้ามันกินอะไรที่ได้มันก็จะกินสิ่งนั้นและนิสัยมันอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นมนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้นมนุษย์เรียนรู้ถ้าทำเรื่องนี้แล้วโดนตวาด โดนนินโดนอะไรครับโดนดุโดนด่าโดนตำหนิเขาหยุด นั่นคือมนุษย์ มนุษย์ที่คิดเป็นแต่มนุษย์ที่คิดไม่เป็น นะครับจะพูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง นะครับ ละฮุมกุลูบุลลายัฟกะฮูนะบิฮาในอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลอาราฟพวกเขามีละฮุมกุลูบุลลายัฟกะฮูนะบิฮามีหัวใจ มีความรู้สึกนึกคิดแต่ไม่ได้ใช้หัวใจในการที่จะทำให้เกิดความเข้าใจวะละฮุม อาซานุน ลายัสมาอูนะบิฮา พวกเขามีหูแต่ว่า ไม่ได้ใช้ฟัง ไม่ได้ฟัง ฟังแล้วไม่ได้ยินไม่เข้าใจ วะละฮุมอายุนุนลายุบซิรูนะบิฮา สำหรับพวกเขามีตาแต่ว่าพวกเขาไม่เคยดูดูแต่ว่าไม่เคยเก็บบทเรียนนั่นเอง อุลาอิกะกันอันอามถ้ามีหัวใจแล้วไม่ได้คิดใคร่ครวญ มี หูแล้วไม่ได้ฟัง มีตาและก็ไม่ได้ดูและพิจารณาใคร่ครวญ อุลาอิกะกันอันอาม พวกเขาเหล่านั้นนี้เป็นเสมือนปศุสัตว์ บัลฮุมอัฎอลแต่ ที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือพวกเขานั้นหลงยิ่งกว่าปศุสัตว์อีก นะครับ ไม่มีสิ่งใดไม่มีผู้ใดที่ปรารถนาที่จะให้เราได้รับความดีมากกว่าผู้ที่สร้างเราคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ทรงรู้ดีว่าจะทำอย่างไรให้เรามีฐานะที่สูงส่งพระองค์รู้ดีว่าเราทำอย่างไรแล้วมันจะทำให้เราตกต่ำพระองค์จึงห้ามสิ่งที่จะทำให้เราตกต่ำและบอกในสิ่งที่จะทำให้เราฐานะของเรานั้นสูงส่งขอให้ปวงบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สำรวมตนต่ออัลลอฮฺต่อพระองค์ให้มากๆอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะอูฟิดอัมรีอิลัลลอฮ์อินนัฮุบซีรุนบิอิบาด
كتاب الله، كتاب الله.
كتاب الله.